เล่นกับใคร
เล่นคนเดียวครับ
วันนี้วันอะไร
วันศุกร์
สีอะไร
ฟ้า
อืม สีฟ้า
อืม
วันศุกร์สีฟ้า
อืม
ไปฟุตบอลหรือเปล่า
บอ
ทำไม
ว่ามีหิมะเยอะ
หิมะหิมีหิมะเยอะ
ครับ
ที่สนามฟุตบอลมีหิมะเยอะ
ครับ
ก็เลยไม่มีซ้อมวันนี้เนาะวันวันศุกร์ทุกคนเพราะว่าหิมะเยอะ เสร็จแล้วเนี่ย เขายังเขายังไม่เอ่อรถตักยังไม่ตักออกนะจ๊ะทุกคน ก็เลยได้หยุดวันหนึ่ง กลับมาจากถึงโรงเรียนเออมาจากโรงเรียนก็ได้เล่นเกมเลยมื้อเนี่ย มันศุกร์แล้ว ดีใจบ่
ครับ
อืม อือฮึ ทักแน่จ้ะ ไปเล่นกับใครอ่ะ
แมทธิวชอบเล่นคนเดียว
ชอบเล่นคนเดียว
คือเล่นกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนยังไม่ได้
ยังไม่เลิกเรียนเหรอ
ครับ
เหรออืมเพื่อนยังไม่เลิกเรียน เลยเล่นคนเดียวไปก่อน
ครับ
อืมวันนี้ไม่มีอาหารนะทำไง มื้อนี้สิกินอิหยังบ่มีอาหารมื้อเนี่ย
ไม่รู้
แต่มันหมดตู้เย็นจริงๆนะแม่
อืม
ผลไม้สักลูกก็ไม่มีเลยลูกทำไงอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ทำไงอดเอาได้บ่ อดได้บ่
อืม
อดไม่ได้
อืม
ตายเลยทำไงนี่ <laughs> อันนี้ทำหมูทอดนะจ๊ะสันคอหมูทอด ทอดงา <laughs> อันนี้คือโรยงาไปด้วยนะทุกคนนี่ มันกำลังทอดอยู่จ้ะ น่ากินบ่ สันคอหมูจ้ะ ส่วนทางนี้ ต้มยำ ต้มยำสันคอหมู เมนูหมูหมู โอ้ยบ่มีวิธีเฮ็ดเด้อจ้ะทุกคนมื้อนี้
อืม
ดีๆนะ คุณทำได้ใช่ไหมคุณแมทธิว
ครับ ทำทุกอย่างทุกคน
คือได้อะไรก็คือก็เขาไปหมดเลย
คือกับข้าว กินข้าว
คือกับเขากินข้าว
ว้าว ดูว่าสุกบอทุกคน
คิดว่าสุกปะ
ให้ทุกคนดูสิ
อยากชิม
ครับ
โอ้โห อยากชิมก็ต้องใจเย็นๆโอ้
ว้าว
โอ้ my god สันคอหมูทอดงาทุกคน คือใส่งาด้วยไม่รู้จะเรียกอะไร เรียกหมูทอดก็ได้นะทุกคน แต่ว่า เราอยากเรียกแบบนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
บุ้ม มันน่ากินทุกคน
มันน่ากินอีหลีแล้ว
น่ากิน
แม่คิดว่าอันนี้เป็นของแม่นะเขียบ
ไม่ ของไอเขียบด้วย
เนาะ
ว้าวทุกคน ดูอีหลีเด้อ
คนคนถือกล่องนี่น้ำลายไหลจ้ะ
น้ำไหลไหล
ขอกินตั้งแต่ทอดเสร็จใหม่ๆนะ
อันสุดท้าย ใช่ไหม
อันสุดท้าย
อันสุดท้าย
อันท้ายสุดมึงจะให้ซิม
ครับ
มันอดใจไหวเธอ
ต้องชิมแต่ว่าเอาชิ้นเล็กๆทุกคน
เหรอ โอ้โหมันอดใจไม่ไหวเหรออ๋อนะเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว นั่นคือ เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนดู นั่นคือชิ้นเล็กแล้วเหรอ
ครับ
ทุกคนดูแมทธิวบอกว่าชิ้นเล็ก
ว้าว
เอาเลยจะชิมก็ชิม
ครับ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นอดใจบ่ได้พี่น้อง
อืม
มันนุ่มหรือว่ามันแข็ง
นุ่ม
รสชาติ
ดีมาก
อีหลีสันติ โอ้โหคักแน่อะจับใส่ถ้วยให้แม่นะอะใส่จานจัดเลย
อย่างงี้
อืมอย่างตืดตืดตืดอยู่โทรศัพท์
อืมโอ้ทำไมวิ่ง
อืมอันนี้ชิ้นเดียวคงไม่พอหรอกมั้งแม็กกินชิมชิ้นเดียวนี่ไม่พอเนี่ยต้องกินเลยเนาะ
ครับ
<laughs> น้ำลายมันไหลเนาะ
ครับ บูม
โอ้โหคักแน่พี่น้องจ๋า
ก่อน
Hello.
อือฮึ
I go pick you up today.
ครับ
You don't have to take bus.
ครับทุกคน
Yes.
ต้องมาว่าพอมารับผม
Friday is okay.
ครับ I finish sixteen twenty สี่โมงยี่สิบอือฮึเออกลับบ้านตอนนี้
ส้มตำ
That is so lame.
โอเค เมื่อวานอเล็กรอแมทธิว
อือฮึ
กินข้าว วันนี้แมทธิวรออเล็กกินข้าว
ครับ
<laughs> เป็นไงอะรู้รู้รู้หรือยังว่าความหิวมันเป็นยังไง
ไม่
<laughs> รู้หรือยัง
ไม่
เดี๋ยวอเล็กเขารอทุกวันเลยนะ ตัวเองเพิ่งรอวันศุกร์เนี่ยไม่มีฟุตบอล
อือฮึ
ฮะเป็นไงล่ะ <laughs> โอเคจ้ะทุกคนจ๋ากินข้าวเล้งกันได้นะจ้ะทุกคนตอน
วันนี้กิน
อืม
ต้มยำ
ต้ม
หมู
ต้มยำอันสันข้อหมูจ้ะ
สันข้อหมู
นี่ก็เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่าอ่าใส่น้ำพริกเผาเนาะจ้ะก็เป็นเครื่องต้มยำปกติเนี่ยจ้ะแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนิดนึงนั่นแหละอันนี้อะไร
หมูย่าง
ทอด หมูทอดงา
หมูนะครับเพราะว่ามันมีงาขาว
ใช่
หมูย่างทอด
หมูทอดงา
Som sa precis det.
หมูทอดงาขาว
ผู้พากย์เสียงนี่
ผู้พักเสียง
อืมคักเนี่ยพี่น้อง โอเค ตักตักเนาะทุกคน อะไรนะ
เราได้สุปได้ไหม
เอาแต่ซุปได้ไหม อยากตักก็ตักเอาซุป
โอ้ขอบคุณครับอีลีเดอ ร์
Vill du ta det som i?
ไหน
Det var det.
แมทธิวถ้าไม่กินหมูจะเสียใจ
อือฮึ
ตักเอาครับ ตักเอา
อือฮึแบบนี้ทุกคนปักปักอึบอกแล้วปักอึกินอะไรบอกหรือยัง
มีส้มตำยัง
ครับมีส้มตำ
ได้ซุปเยอะ
อืม
โอ้ข้าววันนี้เอาข้าวเยอะ เพราะมีน้ำ
Jag ska ta
ซุป
เพราะว่ามีซุปใช่ไหม
soppan där här.
ครับ
อืม
เอาอะไรก่อน
หมูหมูทอดงาบุ่ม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  มาซูชิมแล้ว
อืมอดใจไม่ไหวชิมไปก่อนเลย
แต่ว่าตอนนี้กินอืม
อืม
ก็ดีกว่า
อร่อยมาก
ขอแคบหมูหนึ่งได้ไหม
อืมกินกับส้มตำ
ขอบคุณครับอีเมย์
หนึ่งบาท
นี่
เหลือแค่นี้แคบหมูเหลือแค่นี้จ้ะที่เฮ็ดงวดงวดนั่นเนาะจ้ะแล้วนี่บ่มีหนังหมูแล้วจ้ะเพิ่นบ่เอามาขายแล้วหนังหมู ถ้าจะถ้าไปจอบเบิ่งอีกว่าสิมีบ่หนังหมู
อืม ต้องมี
เอาอะไรจิ้มอะไรอะตะเกีย
เอาแคบหมู
เอาแคบหมูจิ้มเหรอ
อืม
เออคักแน่
มันก็โอเคอยู่
อีหลีบ่
อีหลีสิ โอเค ตอนนี้ทุกคน Matthew's favorite เอาข้าว กินกับน้ำซุป ต้อง try ทุกคน
อืมลองทุกอย่าง
อืม ชิม
ตอนนี้ทุกคน อาเคียบนั่งกับบักอึ
ทักทายกันนะจ้ากินข้าวแลงจ้ะโอ้ยส้มตำจ้ะ
โอ้
ส้มตำ จักสิกินกันหยังจ้ะกินกับหมูทอด อาหารเมื่อตู้เย็นพี่น้อง
มันเมิด
อืม
อาหารเมื่อตู้เย็นเลย
แล้วตรงนี้ต้องไปซื้ออีก
ตกเป่าทุกคน ฮ้อนอีหลีเด้อ
อืม อร่อยมากต้มยำ
อืม
Fresh ดี
ว่าข้างข้างนอกทุกคน มันหนาว แล้วก็มีลมเยอะ
ลมแรง
อืมมันหนาวอีก
ใช่
แล้วก็มีหิมะเยอะด้วย
หิมะไม่ตกแต่ว่า
ใช่
มันมีหิมะที่ตกค้างไว้ไงเยอะ
น้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็ง
คือดูว่าแมทธิวไม่ได้ไปฟุตบอลนะทุกคน
อืม ก็เลย หิมะเยอะ
Snow.
มันมีน้ำแข็งทุกคนข้างนอกน้ำแข็ง
อืม
ต้องเดินช้า
ยังก็กินไปจ้ะ
ๆอืม
อาหารเมื่อตู้เย็นเลยจ้ะ
อืม
ผลไม้บ่เหลือจ้าลูก
อืม
เมื่อตั้งแต่เมื่อวานจ้ะ
แมทธิวเสียใจมาก แมทธิวอยากกินผลไม้
แม่บอกว่าอร่อยใช่ไหม
อืม
พอแมทธิวบอกว่า จะกินแต่น้ำมัน
อืม ใช่
เอาหมูมันนุ่มมาก แม่เคี่ยวหมูจนนุ่มมาก
อือหือ
อืมมันก็ยังไม่ได้ชิมหมู
อันนี้ไม่ใช่หมู อันนี้ขา
ค่ะเอามาให้แม่กิน
แม่กินขา
ใช่ไง เคี้ยวขาอ่อน
โอเคชิมหมูสันขอ เออ
อืม
เหมือนมัชเมลโล่
มันละลายในปากเลยใช่ไหม
Marshmallow.
ไม่มัชเมลโล่แม่
พอเอาเข้าปากแล้วมันละลาย ยิ่งตรงที่เป็นไอ้มันหมูอะแฟตอะ
อืม ว้าวแซ่บมาก
ส้มตำพี่น้อง กินเขาเนี่ยอันเขาอยู่นี่
ครับ แล้วก็แม่มีผักชีลาวด้วย
อืม
แซ่บมาก
หมูทอดนี่ก็นุ่มอะ
อือหือทุกอย่างนุ่ม
อืม
หมูทอด มีกระเทียมแล้วก็เม็ดพริกไทย รากผักชีโขลกให้เข้ากันเนาะทุกคน ก็เป็นสามเกลอนั่นแหละ หมักด้วย อ่า หมักด้วยน้ำตาล รสดี ซอสหอย ซีอิ๊วขาว เอ่อ ผสมแป้งมันหน่อย แล้วก็น้ำมันพืชนะทุกคน นุ่มมากอะ่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้
อือหือ
ก่อนจะทอดก็โรยโรยโกกิลงไป แล้วก็ขยำนิดนึง แล้วก็ทอดลงไปทุกคน
อือหือครับ
นุ่มมากอะ่ะ
นุ่มมากแต่ว่าแต่ว่าอังยองบ่ได้ดูแม่ทำ
อืม อืม
ว่าอังยองไปไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนอืม
ครับดูบ่ได้
ไม่เป็นไร อืม
ไม่เป็นไร
เฮ็ดหยังหยอง
นวดเท้าให้แม่
โอ้โหนวดเท้าให้แม่
คริสต์มาส
เอาออกได้ปะ
จะเอาออก
เออ ไม่เอาออกหรอก
ไม่เอามันหนาวใช่ไหมแม่
เออ โอ้ย การบ้านมีบ่ล่ะ
ครับนิดนึงแต่ว่า
การบ้านก็มี แต่ก็จะนวดเท้าให้แม่ด้วย
แม่วิกดีกว่ากลางบ้าน
ไม่ การบ้านสำคัญกว่าเยอะ
ไม่
คือไม่ได้เมื่อยไม่ได้อะไรหรอกแต่อเล็กน่ะอยาก อยากให้แม่แบบผ่อนคลายไงเห็นแม่
ครับ แม่ทำงานเยอะ
แม่ทำงานเยอะ
อืมต้องช่วยนี่
อืม งานตัวเองก็เยอะนะ
ครับ
แต่ก็ช่วยแม่
อืม
วันนี้แม่ซักไอ้ผ้าคลุม เสื้อคลุมให้เออ
นี่ หอมิลี
อืม อืม
อือฮึ ทำให้แม่ยี่สิบนาทีได้
อืมสิบนาทีพอ
ไหม
เดี๋ยวหยองต้องไปทำการบ้าน
ครับ อู้
เพิ่นบ่ถอดถุงเท้าข่อยออกเพราะว่าเพิ่นย้านข่อยหนาว หนาวอีหลีจ้ะมันต้องมีถุงเท้า <laughs> เนาะหยองเนาะ
มันบ่ฮัก ครับ ไม่ต้องให้แม่เรา
แล้วจะดูหนังกับแม่บ่เนี่ย
ครับ โอ้ยมีหลายต้องทำเหมือนแม่
มี มีมี มีอะไรต้องทำเหมือนแม่เหรอ
อือฮึ แม่ทำทำเยอะมากที่บ้าน แล้วผมอยากช่วยแต่ว่ายังมีเยอะต้องทำ
มีมีลุง
ด้วยมีการบ้านเยอะ
ไม่ไม่ได้ให้ทำที่บ้าน
แต่ว่าอยากช่วย
หน้าที่ของหยองคือการเรียนทำกะทำการบ้านแค่นั้น
อือฮึเพราะว่ามัน
Alex, har du lagt in allt som ska tvättas?
เยอะ
Ja.
แล้วก็ อะไร
นะ <laughs> ลืม
อืม อืม ครับ
อืม
จะช่วยไหม อ๋อครับเออโรงเรียนมันมันมันยากแล้วก็
โรงเรียนมันยาก
ครับ
อืม
โด
อืม
อือฮึ ดูอันนี้
จะมีสักกี่คนเนาะนวดเท้าให้แม่เนาะ
กี่คน มีอย่างยง
Du tror hvor mange person uh, hvor mange barn kan massage fot for
อ่า
uh, for uh, mamma sitt
ไม่รู้
แต่อเล็กทำ
แต่จริงๆคิดว่าไม่เยอะไม่มีเยอะทำ
ไม่มีเยอะไม่มี
ไม่มีเยอะหลายคนทำ
ไม่มีหลายคนทำ
คิดว่าไหมครับ
อืม จะมีสักกี่คนที่ นวดเท้าให้แม่เนาะ
อืมฮึ
อันนี้เพิ่นคิดเองเด้จ้ะ
ครับ
อายองคิดเองว่าชินวดเท้าให้อีแม่
อืมฮึ
อืม
ดูทุกคนอันนี้ถุงเท้า
อืมตรงเท้า
ถุงเท้ามัน ไม่ใช่มันแต่ไม่ใช่ใหญ่มากแต่ว่ามัน
เอ่อมันมันหนา
มันหนา <laughs> แล้วก็เหมือนเหมือนแม่มีอันนี้ใหญ่มาก
เออ เหมือนแม่มีเท้าใหญ่เออจริงๆเท้าแม่เล็กนิดเดียว
ครับ เล็กนิดเดียว
เออ ใช่
ตัวเอาหนึ่งมือจับสองได้แม่มือไอ
อืม
ของแม่
เหรอ อืม
อันยังมีเหล็กด้วย
อืม
ใช่ไหม
อะไรจ้ะทุกคนกะ เพิ่นคิดเองได้นี่เพิ่นนวดเท้าให้นี่เพิ่นคิดเองเพิ่นก็อันนี้เองจ้ะแล้วก็
อือฮึ
ก็เลยให้เพิ่นนวดให้ที่นี่ มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็สินวดให้สิบนาทีจ้ะ เออเพิ่นคิดเองเพิ่นเออเองจ้ะก็ ให้เพิ่นเฮ็ดให้ก็ ขอบคุณนะเล็กนะ อืมขอบคุณที่นวดเท้าให้แม่
อืมขอบคุณครับ
จริงๆข่อยบ่ได้เป็นหยังดอกจ้ะทุกคนจ้ะบ่ได้แบบเมื่อยบ่ได้อีหยังบ่ได้เจ็บเท้าบ่ได้เป็นอัน ย่างบ่สะดวกอีหยังบ่ได้เป็นเด้จ้ะก็คือเพิ่นเพิ่นอยากนวดให้ซื่อๆอยากให้แม่สบายจั่งซี้น่ะจ้ะเพิ่นก็นวดให้เพิ่นคิดเองจ้ะ
อืม
นั่นล่ะก็ฝากคลิปไว้แค่นี้นะจ้ะทุกคนจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย